ต่อเนื่องกันในพื้นที่จังหวัดตากกันบ้างค่ะ พาไปชมทุเรียนอำเภอพบพระค่ะ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ให้ผลผลิตดีกว่า สิบ ตัน ขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพื่อส่งออกไปยังประเทศจีนค่ะ ผู้สื่อข่าวค่ะรายงานจากพื้นที่ตำบลรวมไทยอำเภอพบพระจังหวัดตาก เกษตรกรชมรมผู้ปลูกทุเรียนบ้านรวมไทยพัฒนา แปด หมู่ที่ หก ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ เริ่มทยอยตัดทุเรียนขาย โดยมีพ่อค้ามารับซื้อถึงสวนในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพื่อส่งออกไปยังประเทศจีนค่ะ ทางด้านของนายดมนาตาล เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนบ้านรวมไทยพัฒนา แปด หมู่ที่ หก ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ ท่านได้กล่าวว่าตนเองเนี่ยเป็นอดีตทหารผ่านศึก มีที่ไร่ ยี่สิบ ไร่ปลูกทุเรียน สองร้อย กว่าต้น ในพื้นที่ ห้าถึงหก ไร่ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สองที่ให้ผลผลิต ตนเองใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักชีวภาพ สืบเนื่องมาจากตนเองเนี่ยเลี้ยงวัวพื้นเมืองไว้ สามสิบ ตัวค่ะ นำเอามูลของวัวมาทำปุ๋ยหมัก หมักกับวัชพืช เพื่อนำมาใส่ต้นทุเรียน ปลูกทุเรียนพันหมอนทองมาแล้ว หก ปีค่ะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่สอง การดูแลทุเรียนยากมาก เพราะว่ามีอากาศที่แปรปรวน เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนค่ะ จังหวะสวนทุเรียนของตนเองเนี่ยออกดอกช้าไปหน่อย จึงไม่ได้ผลไม่ได้รับผลกระทบมากนัก ทุเรียนของตนเนี่ยให้ผลผลิตปีนี้ผลผลิตดกมากค่ะ ผลผลิตถ้าตัดหมดแล้วน้ำหนักประมาณ สิบ ตัน วันนี้เริ่มทยอยตัดขายในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทด้วยค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าการออกผลผลิตช้ากว่าเขาก็ได้เปรียบนะฮะ เนื่องจากว่าผลผลิตนะออกมาสู่ตลาดแล้วเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าคนรอทานกันอย่างต่อเนื่อง แต่โชคดีในกว่านั้นครับก็มีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อส่งลงของจีนเพื่อส่งออกอีกแสดงว่าผ่านมาตรฐานเกณฑ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจากการรวมตัวของเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกนะครับทุเรียนบ้านรวมไทยพัฒนา แปด เป็นการสามัคคีในกลุ่มนะครับนำปัญหาต่างๆ สังเคราะห์ด้วยกันไม่ได้หมายความว่านี่คือตัวอย่างของคุณคุณดมนาตาลนะครับที่ปลูกในพื้นที่พบพระเองและหลายพื้นที่ก็จะมีการปลูกเป็นเกษตรแปลงใหญ่
ค่ะ
รวมตัวขายทุเรียนเป็นทิศทางเดียวกัน ก็จะได้ราคาดี สามารถต่อรองราคากับพ่อค้าคนกลางได้แล้ว